กายเราอยู่เกมไหนกันเนี่ย
โยโฮโห้ยกลับมาเกมเงี้ยนๆอีกแหละ
โอ้โห โอ้บูวี่บูวี่ครับทุกคนโอ้บูวี่
<laughs> อย่าบูบี้นะ
เอาไป
<laughs>
ว่าไม่รู้อารมณ์ไหนของผมนะฮะจู่ๆผมกับคุณกายก็กลับมาเล่นเกมเกมหนึ่งไม่พูดแล้วกันนะฮะว่าเกมอะไรทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะโอเคเรากดกันเลยดีกว่าคุณกาย แหม
เกมนี้เล่นตั้งเยอะมาเล่นทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยกายเรามาสาย
เฮ้ย
Battle Royale แล้วเราต้องเล่นแม่งให้หมดเลยเว้ยใน Android เนี่ยAndroid iOS เราต้องเล่นแม่งให้หมดเลยเว้ยเกมเนี่ย
ใช่ใช่
คุณกายครับ
ไส้กรอกก็เล่นมาแล้ว
คุณกายครับคุณไม่คิดที่จะแบบ
ครับ ตัวหน้าปกเลยเนี่ยโอ้โห
ใช่เหรอ
เติมมาเนี่ย
ไม่ครับผมไม่เคยเติมครับเติมมันคืออะไรอะ
ก็ไม่เหลือละ <laughs> จริงผมก็เติมนะแต่ผมไม่อยากเอามาอวดเดี๋ยวเขาหาว่าตัวแข็ง
<laughs> เติม อ๋อ โอ้ตัวแข่งใช่ไหมครับตัวแข่งไหนผมอยากดูตัวแข่งคุณน่ะ
เออ เฮ้ยทำไมป้ายตอนนั้นมีชื่ออะไรนะใครเซอร์กายด้วยนะ
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอครับผมไม่เอ้ยใช่เหรอผมไม่อยากจะรู้เลยนะเนี่ยคุณ
<laughs> อันดับหนึ่งเนี่ยใช่ป่ะ เออ แม่ GM นี่ก็รู้ดีเหลือเกินเนี่ยขนาดบอกให้ปิดเป็นความลับแล้ว
โอ้โห <laughs> โอ้สุดยอดครับ
บ้าไปแล้ว
สุดยอดครับผมว่านิสัยผมคุณเพิ่งเข้ามาเล่น
เออ
Free Fire ได้3 นาทีผมว่านิสัยขี้โม้คุณเริ่มจะออกกันนะฮะ
ขี้โม้อะไรมันเป็นเรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงด้วย
เออ
เดี๋ยวผมตั้งค่าปุ่มแป๊บนะครับคุณกายคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณกาย
เออ โยช
อ๋อคุณอยู่หลังผมนี่หว่าโอ้เงามืดด้วยโอ้
ผมอยู่ในเงามืด เออ
ไหนเนี่ย
เราเชื่อทุกคน เออ
<laughs> มึงจะเชือดเขาไหวอยู่เหรอ
ผมคือ The Boogeyman
บุกี้แมนบุกี้แมนทำไมหน้าตาเป็นเงี้ยครับ
<chuckles>
ผมนึกว่าเขาจะน่ากลัวกว่านี้
ผมคือฝันร้ายของทุกคนในเซิร์ฟนี้
<laughs> แปลว่าคุณจะเอาที่หนึ่งโชว์ใช่ไหม
<chuckles> แน่นอนนะ
เฮ้ยผมอยากดูคุณฝีมือของคุณนะสิ เดี๋ยวขอ
เนี่ยไอ้วิ่งวิ่งเนี่ยโดนผมแน่นอน เออ
<laughs> หมายถึงเราจะโดนเขาฆ่าหมายถึงคุณจะฆ่าเขา
อืมใช่ <chuckles>
โอ
เออ้
ของจริง
ก๊อปก๊อปเสื้อก๊อป
เสื้อกอบ <laughs> โอ้โหคุณดูสิครับ แต่ว่าคนในห้องนี้ มีโล่
โอ้โห เติมเยอะกันไปไหน
ไม่อะไม่รู้เหมือนกัน
อืม ความจริงผมก็เติมนะแต่ผมไม่อยากโชว์
เรา
skin ไป <chuckles>
ของจริงว่ะของจริงว่ะ
เออ
คุณกายครับ
มาลงไหนฮะ
คุณจ่ายวงไหนอะ เอาตรงไหน
เออเอาที่คนชุมๆหน่อยก็ดี
งั้นตรงนี้ก็ได้ครับ โอ้โหโคตรไกลเลย พีคก็ได้ครับคุณกาย
อ๋อโอเค
คุณโดดเลยครับ
ลงเลยไหม
คุณเป็นหัวห้องครับเอ้ยคุณเป็นหัวโดด
จ้อมา
เฮ้ยเอาว่ะคุณกายนี่มัน
<chuckles>
ซ่อนรูปว่ะคนนี้ซ่อนรูปฮะ
แน่นอนแน่นอนดู skin ซะก่อน
ไอ้กายไอ้ด้านล่างนี่มันไม่ใช่ตี้เราใช่ไหมเนี่ย
อืม เฮ้ยไม่ใช่
เอาชิบหายแล้วกาย
เรามาคู่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมีคนมากับเราอ่ะ เฮ้ยกายมันลงบ้านข้างๆเราอ่ะกายยังไงอ่ะจังหวะเนี้ยยังไงอ่ะยังไงอ่ะกาย
ชิบหายมันแหละไม่ใช่ชิบหายเรา
<laughs> เอาไว้เปล่า
เก็บปืนแล้วไปบวกเลย
<laughs> เฮ้ยกูได้ MP40 แล้วกาย
เออ เฮ้ยกูได้ปืนเลเซอร์
ร่างกายอยากปะทะ เฮ้ยสวยเขาได้คลิกเวกเตอร์แล้วกายเอาเปล่าเอาเปล่า
มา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 
ไปบวกเลยเหรอ ไปบวกเลยเหรอ
เฮ้ยอย่ากลัวเออ
เฮ้ยเราจะไม่แตกจริงอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ 2รุม 1 2รุม
อะไรหลบซ้ายหลบขวา A B A B
<laughs> เดี๋ยวกายไม่ใช่เกมสวิต ถ้าเราแพ้นี่คือแบบโคตรอายเลยนะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ บ้าไปแล้ว มันเล่นโปร
เดี๋ยวกายใจเย็นครับใจเย็นครับคุณอย่าเพิ่งร้องนะฮะ
คน มันยิงผมจากระยะ500 เมตรเนี่ยเออ
กายเพื่อน
ผมยังไม่ทันหันเลย
ไม่อยากจะโม้อ่ะไม่อยากจะโม้อ่ะเราเกือบได้ที่หนึ่งท้ายแถวเลยนะเพื่อน
เออ เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงนะ
อ๋อเมื่อกี้คุณเว้นใช่ไหมครับเว้น
ก่อน ผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างแมตช์ก่อนกับแมตช์นี้ไงเออ
อ๋อแต่จากที่ผมสังเกตมันก็แมปเดียวกันนะครับคุณกาย
มาดูกันนะ เอาลงตรงไหนดีอะ
ผม mark ที่ใหม่นะครับรู้สึกว่าถ้าลง peak พวกเรานี่แบบจะแบบแข็งแกร่งเกินไปนะครับแข็งแกร่งเกินไปแบบลงไปปุ๊บแตกปั๊บเลย
เออพีคเลยอะ
<laughs> คือแบบโคตร peak นะครับ
พีคจัดเลย
เยี่ยมไปเลย คือแบบภาพเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเว้ยกาย
เออ
<laughs> มันเกิดขึ้นไวมาก แล้วคุณก็ไม่คิดที่จะใส่กระเป๋าหรือใส่เสื้อผ้าอะไรที่คุณซื้อไว้จริงๆเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช้ไม่ใช้เก็บไปใช้รอบหน้า
อ๋อเก็บ
รอบนี้เล่นๆเนี่ยเออ
อ๋อรอบนี้เล่นๆใช่ไหมครับคือถ้าคุณใส่เสื้อผ้าแบบ skin มาก็คือคุณจะเอาจริงใช่ไหมฮะ
เอ้ยใครจะเอาจริงตอนถ่ายคลิปกันเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมเข้าใจครับผมเข้าใจ step คุณนะฮะ คุณกายผมเลิกติดตามคุณก่อนนะเดี๋ยวผมลงด้านหน้า
ได้
ไม่มีรถเลยอ่ะคุณกายเศร้าอ่ะ แวบเอ้ยคุณกายไม่มีคนตามเรามาไหม
เอ อ
เอ้ยอ้าวเฮ้ยล้มได้ไงเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยผม
มึงล้มได้ไงเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยล้างล้างอ้วนอ้วนอ้วนล้าง
เอ้ยเออกายไอ้สัส
ล้าง
กายกูล้มนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย กายมันอยู่ในบ้านกายมันอยู่หลังมึง กายเพื่อนกายเพื่อน เราเล่นอะไรของเราวะเนี่ย นี่เราเล่นอะไรของเราวะเนี่ยเพื่อนโอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โหกายมองที่โบไอ้สัตว์กายมองที่โบ
เอาใหม่ไหม
คุณเมื่อกี้คุณทำอะไรเนี่ยครับคุณทำตื้ออะไรของคุณเนี่ยฮะ
แต่ว่ามันโป เราไม่ได้
โอ้ยผมว่า
ดูดูดูใช้อัตลักษณ์เสกน้ำแข็งด้วยรับไม่ได้ว่ะ ผมจะเงียบๆหน่อยนะเออเพื่อ ใช้สมาธิ100%ในการเล่นคันนี้ ใช่
สมาธิ100%ด้วยนะ
ปกติผมใช้อยู่ที่5คราวนี้ จะเพิ่มมา10แล้วกันละกันเออ เดี๋ยวคลิปอ้นมันไม่มีอะไรเออต้องเอาจริงโชว์ซะโชว์คลิปหน่อย
อ๋อ ต้องขอบคุณมากครับต้องขอบคุณมากครับคุณเพิ่งรู้ตัวเหรอครับเนี่ย <laughs> คุณเพิ่งรู้ตัวเหรอครับเนี่ยคุณเพิ่งรู้ตัวเหรอครับ
<laughs> เฮ้ยของ เสร็จชั้น
ยินดีด้วยครับ
เอ้ยไอ้นี่วิ่งค้างๆวะ นี่ เฮ้ยนี่มัน
โอ้โคตรไม่ถนัด
โลกของไซเบอร์พัง
ไซเบอร์พังเพื่อน
เออไซเบอร์พังเลยแหละ
<laughs> ไซเบอร์พัง
โอ้บ้านเหมือนกับเกมอะไรบางอย่างเลยที่ผมเคยเล่น
เอ้ยใจเย็นนะครับ
บ้านคล้ายๆกัน
ใจเย็นนะครับคุณอย่าเพิ่งพาดพิงอย่าเพิ่งพาดพิง
<laughs>
คุณใจเย็นก่อนนะครับคุณใจเย็นก่อน โอ้โหคุณกายครับ รอบที่สี่ไม่พูดมากรอบที่สี่ไม่พูดมาก
เอา
<laughs> เรายังไม่ถึงเรายังไม่ top 10เลยนะครับคุณกายรอบที่สี่อะยังไม่ top 10 เลยนะฮะ
เออ เอา10ก็พอใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าปุ่มก่อนนะคุณกายคุณอย่าเพิ่งรีบนะ
ได้ได้คุณตั้งค่าปุ่มแล้วเหรอ
คือ ใช่คือปุ่มแม่งแบบผมเล่นใน ROG แบบกลับมาเล่นในเครื่องวันพัดที่มันไม่มี Air Trigger คือผมไม่ถนัดเลยเว้ย
อ๋อ
ใช่ครับคุณกายครับคุณเป็น leader ครับ
เอาไม่ใช่คุณเอ้ยเอาผมอะ ลงไหน
ใช่ครับ
ลงเลยไหม
เอาตรงไหนก็ได้ครับคุณกายผมตามท่านผู้นำอยู่แล้ว
มา นี่ดิเออ
เฮ้ยคุณกายคุณดวงพีคอีกแล้วเหรอ
เออเอ้ยขอบว่าอะไรอะ
ผมว่าเราตรงไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันนะครับ
เออ แถวเนี้ยแถวเนี้ย
เราตรงไปเรื่อยๆไปแบบลงทะเลแล้วก็แบบออกนอกแมปแล้วก็จบเกมไปจะดีกว่านะครับคุณกาย
ใช่ใช่ มันจะมีวิธีชนะลับของผู้พัฒนาเกมเขาใส่ไว้อยู่
<laughs> Easter egg ก็มาวะ
ใช่ก็เป็นเรียกว่า Easter egg
แต่มันคงจะไม่เกิดขึ้นกับเรานะครับคุณกาย
รับรองล้านล้านวิวถ้าเจอ Easter egg นี้
เอ้ย เอาเรื่องว่ะเพื่อนเอาเรื่องว่ะโอ้โห
เออ
ชัดเจนเลย กูตั้งค่าปุ่มได้เคี้ยมาก
ไป วันนี้ว่าเจอคนชัดเจน
ใจเย็นครับคุณกาย ปุ่มนั่งมันมาตั้งใกล้เกินเดี๋ยว
นี่
กูบอกเลยนะคลิปนี้ไม่ทำเคี้ยอะไรอ่ะเพื่อนตั้งค่าปุ่มอย่างเดียว
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมโชว์เทพให้ดูแล้วกัน
จัดไปครับ
เออ ไหนล่ะวะ มาดิ
เอ้ยคุณกายคุณอย่าเพิ่งห้าวสิ คนห้าวมักจะตายไวนะเพื่อน
เฮ้ยเจอแล้วเจอ
เอามันกายเอากลับมัน
เฮ้ยเนี่ย นี่เป็นไงเป็นไง้โอ้
โอ กายกาย
ผมได้คิว
คิวแรกของกายนะครับ
ผมได้คิวอ่ะโอ้
คุณดูไว้เอ้ยเอ้ยกายมันอยู่ตรงกูก็มี
เฮ้ยอ้นอ้นลบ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 
เอ้ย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 โอ้โหกายกูได้ได้ไงวะเล่นไม่เป็นได้ไงวะ
หลังผม เฮ้ย โอ้โหนี่ผมให้โอกาสคุณอ้นได้ฆ่าคนละตัวฮะ
โอ้โห
เออ
มีการให้โอกาสด้วยเอ้ยคุณไกมีของอะไรบ้างไหมตัวนั้นน่ะ
ไม่มีอะ
มี M60 กระบอกเดียวเยี่ยมเอ้ยคุณกายมีรถว่ะ เราขับรถเล่นกันไหมฮะ
เฮ้ย กระสุนผมจะหมดอ่ะ มันมีไหม
นั่นแหละเราขับไปฟาร์มของกันไหมครับ ผมว่าเราขับรถไปฟาร์มของกันดีกว่าคุณกายแถวนี้ไม่ค่อยมีของเลย
นี่
คุณกายขึ้นรถไหม
ใช่ใช่
คุณกายอยู่ไหนเนี่ย
นี่มา
ได้ครับเดี๋ยวผมกำลังขับรถไปหาคุณกาย มีอะไรบ้างไหมครับคุณกาย
เอ้ยคนทักเยอะจริงเลยเนี่ย แฟนคลับเยอะไหม
เฮ้ย โอ
เออ
้มีการขิงมีการขิงเอ้ยกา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 ย
เฮ้ยหลังคุณ
ผมโดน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 
นี่
เอ้ยกายทำไมรอบนี้กายโหดจังวะโปยเอาโปยเอา
บอกแล้วเดี๋ยวคลิปอ้นไม่มีอะไรไงผมเลยเอาจริงมานิดนึง
อ๋อ อ๋อเอาจริงนิดนึงด้วยนะแม่แล้วถ้าเอาจริงแบบจริงๆว่ะฮะ
เออ โหไม่น่ารอดกันแล้วมั้งเนี่ยในเซิร์ฟเนี่ย เออ
เอาผมจะดูนะผมจะดูนะว่าคุณจะทำได้จริงหรือเปล่าผมจะดูนะผมจะรอดู
จะมีที่ยืนกันไหมแค่นั้นแหละผมกลัว
อ๋อคือแบบไม่มีที่ยืมในเซิร์ฟเลยใช่ไหมฮะถ้าคุณเอาจริง
เออ เออ เมื่อกี้สังเกตผมมันทำงานตลอดเลย
โอ้ย
อืม ผมรู้สึกมันอยู่แถวนี้
<laughs> ผมว่าคุณหันจากการเปลี่ยนเล่น Minecraft เปลี่ยนมาเล่น Free Fire ดีกว่านะผมว่าคุณขี้โม้พอได้เลยอะ
<laughs> ไม่ผมไม่ใช่คนขี้โม้
อ๋อไม่ใช่คุณขี้โม้ผมไม่ใช่คุณขี้โม้
ผม ผมเป็นคนพูดความเอ้ยผมโดนยิง
เอ้ย กายกายระวังเพื่อน กูยิ่งเล่นไม่ถนัดอยู่
ใครมันสไนป์ผม
Stream Sniping
เอ้ยนี่แหละ เออมาดูไลฟ์แล้วก็มา snipe ไม่ชอบเลยอะ
เย่เย่เย่
คนเรา
เอ้ยกายเพื่อน เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เห็นนะเห็นนะ
อยู่บนเขาแน่นอนเลย
อยู่นี่อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเห็นอยู่
อ่า เออผมไม่เห็น
เฮ้ยมันจะตายแล้วกายมันจะตายแล้วเอามันเอามันเอ้ยใครเซอร์กายฆ่าได้ว่ะ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยร้อย
สวยเพื่อนสวย
เอ้ย หรือจะเอาเอา
เดี๋ยวผมไปเอารถนะคุณกายเดี๋ยวผมไปเอารถนะจะไปเอาของจากตัวมันผมว่าของมันน่าจะมีอยู่
ได้ได้ เออว่ะเฮ้ยนี่วะ
กล่องหายคุณกายเออนั่นกล่องหรือเปล่าคุณกายดูดิ
เฮ้ยขอกระสุนละ
ใช่ไหมฮะเอ้ยคุณกายสวยผมได้ดาบคาตานวยหัวขีดแล้ว ห้ามผวนห้ามผวนห้ามผวน
ดาบนี้จีดิน
มาเรามาฟันกันคุณกายเดี๋ยว
อืม ลานวาลีกระบวนท่าที่สอง
ดาบพิฆาตอสูรโอ้ย
น้ำวนเอ้ย
เอ้ยเอ้ยมีน้ำวนได้ป่ะมีน้ำวนได้ป่ะ
เอ้ย อาวาลีกระบวนท่าที่10
เออโอ้ยโอ้ยผม
เอ้ย น้ำวนไร้จุดจบเอ้ย
เอ้ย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 ผมไม่เคยดู Demon Slayer ผมไม่รู้อย่างไง
มิซึโนะโกคิว
คุณกายครับคุณมีกระสุน
มิจิโนะกะทะ
SMG แบ่งผมไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้กระสุน
ไม่แบ่ง
ปืน M16 อ่ะโอ้แย่แย่แย่มากครับดูไว้นะครับดูไว้นะครับคนได้พัน
<laughs> โอ้ เป็นไงอ่ะกระสุนได้เล่นปี
sub ทำนิสัยแบบนี้ด้วยนะฮะ มันยิงเรามันยิงเรา อยู่ไหนวะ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 
เออ
เอ้ยนี่กายกูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นนะ
ไหนวะเฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง
เออเนี่ยเนี่ยยิงแล้วเรียบร้อยตาย ยิงโดนหัว
เออคุณอ้นสวยสวย
เฮ้ย
เอ้ย คุณไปได้ครึ่งหนึ่งของผมกันนะเนี่ย
เป็นโคตรยากเลยคุณกายโอ้ครึ่งหนึ่งด้วยนะครึ่งหนึ่งด้วยนะฮัลโหลเฮ้ยคุณกายกลัวเหรอฮะถนนเส้นนี้เราใหญ่เราครองถนนเส้นนี้
<laughs> อืม ใช่ใช่เฮ้ย top 15แล้วนะฮะ
เฮ้ยคุณกาย
ก็ดูเอาละกัน
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งโม้เยอะครับเดี๋ยว
เออ
<laughs> ถ้าแบบ
<laughs>
<laughs> มึงเข้าไปปุ๊บโดนยิงหัวเดี๋ยวศพไม่สวยนะครับคุณกาย
ผมก็จะบอกว่าช้าเป็นบ้า
เฮ้ยเอาวะ
<laughs>
<laughs> ช้าเป็นบ้าแต่
ก็หลบได้นะ
<laughs> ช้าเป็นบ้าแต่ว่าเขาฆ่ามึงแล้วนะเพื่อน
เออ เราเนี่ยรู้สึกตัวช้าเป็นบ้าเลยตายไปแล้ว
อ๋อเฮ้ยกายของแถวนี้ถูกฟาร์มยังวะเราดูซะหน่อยสิ
โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่การฆ่าตัวตายมัน
ไม่ครับคุณกายไม่ครับนี่ไงคุณกายตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่ นี่คุณกายตู้รีบซื้อเลยครับรีบซื้อ หมวก เรียบร้อยคุณกายผมซื้อของครบละกายเร็ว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 
ไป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 
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วกายรีบขึ้นรถเร็วกายกายกาย
เดี๋ยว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 
กาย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 ไอ้เหี้ยขึ้นรถตรงไหนวะเออนี่ เฮ้ยรอดไหมวะรอดไหมวะรอดไหมวะ
เฮ้ยผมจะตายเดี๋ยว
เอาไอ้เหี้ยกายอ้าไม่กายกู
ว้าว
อ้า
คุณต้นคุณโตไปเยอะ
นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเราออกไปเมื่อกี้เราฆ่าตัวตายกันทำไมวะเพื่อน
ผมบอกแล้วมันเป็นการฆ่าตัวตาย เออ วงมันบีบแรง
อย่ากายกูว่าตัดออกเยอะเลยว่ะ
<laughs>
เหี้ยเหมือนเราแบบเป็นผู้เล่นใหม่แบบโคตรนูบเลยอะ
ผมจะให้เฮ้ยเอาอะไรดีวะ
ตอนนี้คุณเป็น leader นะครับคุณกายคุณคือท่านผู้นำ
แบบนี้ไม่คุ้นเลย เอา นี่กันหอนาฬิกาไหม
ได้ครับถ้าคุณห้าวพอคุณก็โดดไปเลยเพื่อน
นี่มาเลยฮะ
เฮ้ยเอาว่ะ
อืม
โอ้โหดูนะครับไม่แต่งตัวแต่แต่งสเก็ตบอร์ดมาโอ้อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะ
นี่มันยุคแห่งเซิร์ฟสเก็ต เออ
<laughs> ใส่เซิร์ฟตัวเป็นล้านแต่งตัว5
ยังไง
บาทหยอกหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะผมแค่แกล้งหยอกเพื่อนเล่นเฉยๆ
เฮ้ย โอ้เสียใจเสียใจ
<laughs> เอ้ยคุณกายผมแค่หยอกคุณเล่นเฉยๆ เฮ้ยคุณกายไม่มีคนเลยว่ะไม่มีคุณเนี่ยไม่มีคนเลยอ่ะนี่คุณแบบซื้อ
โอ้รับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
VIP ไว้เหรอเนี่ย ไม่มีคนลงกับเราเลย
ใช่ใช่
โอ้ทำไมคุณรวยจังอ่ะเพื่อน
ติดเกาะไปหมดแล้ว
<laughs> โอ้ปิดเกาะด้วยมึงต้องรวยขนาดไหนเนี่ยถึงปิดเกาะได้เนี่ยเพื่อน
ไปเลยเต็มที่เปิดโปรอมตะ
โอ้ดูไว้นะครับเนี่ยผู้เล่นที่นูบเท่านั้นฮะที่จะใช้โปรวงเว็บกูก็เคยใช้หยอกหยอกหยอก
<laughs> อะไรผม pro player
อ๋อคนละโปรใช่ไหมครับผมก็นึกว่าเป็นโปรที่แบบต้องกดเมนูอะไรขึ้นมากดติ๊กถูกติ๊กถูกเยอะๆแม่
เออ เออใช่ใช่ ใช่เขียนโค้ดเยอะๆหน่อย
ใช่ครับรู้สึกว่าไอ้คนที่มันพูดนี่มันเคยใช้นะ
<laughs>
แม่อะไรนะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
mod by KaizerGuyz อะไรนะใครเคยทำก็ไม่รู้อ่ะผมไม่พูดด้วยกันใครเคยทำก็ไม่รู้อ่ะอะไรไม่รู้อ่ะเวลากดเมนูพอติ๊กฟังก์ชันหนึ่งเสร็จปุ๊บกายมีคนยิงผม
เฮ้ยคน
มีคนยิงผมเอ้ยกายมันอยู่หน้าผม
เฮ้ย
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย วิ่งมาหาเราเตรียมตัวนะ1 2 3กายผมยิงมันล้มนะฮะ
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยกาย
โอ้ทำดีมากอืม
โอ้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 
<chuckles>
ดูทุกคนนะครับพอผมยิงได้ดูเขาพูดนะครับทำดีมากทำดีมากโอ้ผมเกลียดคำนี้จริงๆเลยครับผมเกลียดคำนี้จริงๆกายเพื่อนในฟาร์ม
ผมก็อยากให้คนนุ่นโชว์บ้าง
อ๋อในฟาร์มในบ้านนะใช่ไหมเพื่อน
ใช่
โอเค
หลังต่อไปเลย
ได้ บ้านฟาร์มหมดแล้วเนาะ
ใช่เอาให้ครบทุกหลัง
ได้เพื่อนในไปฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราไปฝั่งขวานะโอเคไหม แกแบบขึ้นซ้ายอ่ะเดี๋ยวข้าขึ้นขวาโอเคเปล่า
อ๋อ
น่ะ
เฮ้ยเรียบร้อยฝั่งนี้
เอ๊ะฝั่งนี้มีทอมสันกายทอมสันดีนะเอาเปล่าถ้าเอาจะทิ้งให้ นี่กายวิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
ผม
กระเป๋าเต็มสลับไม่ได้ชิบหาย นี่ไงกายกระเป๋าสามมาเก็บมาเก็บ
โอเค
โอเคกายเดี๋ยวเราจะไปบวกกับมันไหม หรือยังไงดี
พร้อมไหมล่ะคุณพร้อมไหม
โอ้ผมต้องถามคุณมากกว่า
แอมออเรดี้ไหม
ผมไม่ใช่ท่านผู้นำ รอบนี้ผมเป็นผู้ตามอย่างเดียวเอ้ยกายมันอยู่กับผม
โอ้ เฮ้ย อืม
เอ้ยกายกระสุนหมดกระสุนหมดเอ้ยคุณกายเอาอ่ะ
โอเคโอเค เอาละ <chuckles>
สวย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 คุณกายรูทของไหมฮะคนที่ยิงได้สมควรเป็นคนที่ได้รูท
เออ
มีของดีไหมฮะ
ผมนี่มันเก่งจริงเลย
โอ้ยมีการอวยตัวเองด้วยโอ้ไม่ธรรมดา
<chuckles>
อวยตัวเองด้วย
นักแข่งเก่า
คุณกายมีพยาบาลยังฮะผมมีโคตรเพียบเลยเอาไหม
เออผมก็มีเยอะละไม่เป็นไร
กายมันมีเซิร์ฟสเก็ตด้วย เฮ้ย
เฮ้ยไหนวะ
ผม เก็บสเก็ตบอร์ดอะเมื่อกี้ เนี่ย ว้า
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ว้าเฮ้ยผมเซิร์ฟสเก็ตได้อะคุณกายงัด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 นี
เอ้ย นี่มันยุคแห่ง่เซิร์ฟสเก็ต
<laughs> เฮ้ยแล้วแบบเหมือนมันจะเคลื่อนที่ไวด้วยนะคุณกายเฮ้ยคุณกาย flip ได้ด้วยว่ะ flip ได้ด้วย
เฮ้ย
flip ได้ด้วย เอ้ยกายผม
เฮ้ยเนี่ย
flip มากไปโดนยิงโดนยิง คุณเห็นมันไหมคุณเห็นมันไหมเอ้ยมันอยู่หลังเราหรือเปล่าอยู่ไหนอะคุณกายผมไม่เห็นมัน
อะไรละ เออ ยิงอยู่ยิงอยู่เอามันลงน้ำไปแล้วมันลงน้ำเฮ้ยตรงนี้
เอ้ยกายระวัง
นี่ โอเคโอเคตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันอยู่ไหนเพื่อนไปเราจะล่อมันเพื่อน
ลงมาลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
มันบังอาจมันบังอาจ
หายไปไหนวะมันอยู่นู่นนะ
นั่นไงกายมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ย
เอ้ยขึ้น damage อยู่ขึ้น damage อยู่โอ้เรียบร้อยกาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
ตีเรานี่มันเป็นตีที่พอไปกันได้นะเพื่อน
โห สีชมพูชมพู อยู่แล้วอยู่แล้ว
โหอยู่แล้วด้วยนะปะกายเพื่อนนะพี่ไปกันเถอะ ใช่ไหมนะเออนี่ไงคุณกายผมเห็นแล้ว
รุด
ตู้ซื้อของเจ๋ง
ว้าว ตัวแห่งหายนะ
นี่ ตู้แห่งหายนะด้วยนะ
<chuckles>
ผมเอาโอ้ผมมีเงินพอซื้อแค่อย่างเดียวอ่ะเอาไปดีวะ เอาเกาะ
บัตรชุบคืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนั้นถ้าสมมุติเพื่อนร่วมตายเพื่อนร่วมทีมตายคุณสามารถแบบซื้อเอาเงินมาซื้อแล้วแบบให้เพื่อนร่วมทีมเกิดได้ถ้าผมเดานะ
เจนนะเพื่อนร่วมทีมยังอยู่ครบอ๋อ
โอเค ผมยังไม่ตายนะคุณกายใจเย็นคุณจะรีบซื้อทำไมเนี่ยโอ้คุณแช่งผมทางอ้อมปะเนี่ยคุณแช่งผมทางอ้อมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ดีว่ะ เนี่ยผมได้เคียวมาเล่นละ
เฮ้ยเอาว่ะ แปลว่าคุณนี้เป็นคน
ประสานวิญญาณเดิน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 
<laughs> เอาเรื่องว่ะนี่คุณจะกลายเป็น Soul Eater เหรอ
ได้ได้
เอ้ยผมไม่มีเคียวว่ะคุณกายโคตรแย่
ผมคือโปกอีเตอร์
โปรอีเตอร์ปะคุณกายผมว่าเรารีบวิ่งเข้าวงกันดีกว่าฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยกายคน
เออโอ้โอ้
โอ้โหมันแล้วมันยืนบวกกับเราด้วยนะเพื่อน
เจ็บ
มันยืนบวกกับเราด้วยนะมันแบบไม่วิ่งซิกแซกเลยอ่ะผมก็เลยไม่วิ่งซิกแซกตามมันอ่ะ
เออ มาแจกแน่นอนเลยไอ้นี่
เฮ้ยกายซามูไร บ่
เฮ้ย
ไหนไหนเคียวอยากเจอกับซามูไรอ่ะนี่นี่
เอ้ย นี่
นี่เอ้ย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 ประสานวิญญาณเหรอ
นี่ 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 นี่โปกฮันติ้ง
โปกฮันติ้งถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่ออะไรนะเตอร์เตอร์อะไรสักอย่างที่มันใช้ดาบคาตานะอันสั้นๆใช่ไหมฮะถ้าผมจำชื่อมันไม่ผิดนะ
แบ็กสตาร์หรือเปล่า
เออใช่แบ็กสตาร์มันจะมีรูปดาวอยู่ที่แขนผมจำได้ผมก็ชอบมันเลย มันแบบเป็นตัวเป็นโจ๊กดีอ่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยระวังเดนเจอร์
เอ้ยกายคนดีเขาไม่ตายวงแดงกันหรอกเพื่อน คนดีเขาไม่ตายวงแดงกันหรอกดูจากได้จากคลิปพับจีเลยอ่ะคนดีเขาไม่ตายกันหรอก
เออ ไปเป็นประจำมาดิ
กูว่าเราอย่ายืนใกล้กันดีกว่านะเพื่อนเผื่อคนใดคนหนึ่งโดนอีกคนจะได้รอด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกายเพื่อนวงแดงหายไปแล้วอ่ะ
รับรองตอนนี้ไม่พลาด
เฮ้ยไม่พลาดนี่คือจะเอาที่หนึ่ง
ใช่
โอ้โห ความมุ่งหมายมึงนี่แบบ100%เอ้ยกายอัปเกรดเกาะ
อืม
เอาดิ
แล้วอะ
กดถ้าจะไม่ผิดกดใช้แล้วเกาะมันจะเพิ่มเวล
ทริงเคลือบเกาะเสริมกำลัง
นี่ไง ใช่ เอ้ยกายเพื่อนว่ายน้ำเล่นกันเถอะ
นะ มากี้กรอบเปิดละ
ว่ายน้ำเล่นว่ายน้ำเล่น
เฮ้ย มา ไปเลยผมไปเลยเออ
<laughs> ปะเราคานเข้าวงดีกว่าเพื่อนนี่แบบศัตรูแบบศัตรู
เออ
จะไม่มีทางเห็นเรานี่เราคืองูตัวใหญ่ที่เลื้อยไปตามพุ่มหญ้า <laughs> กายเอาตรงๆนะ
เนียนเนียนเนียน
ของมึงอ่ะโคตรเนียนเลยมึงดูของกูดิ
เออ
นี่มึงไม่ใช่แต่งตัวมารบนะไอ้สัส
เขียว
ปะกายเพื่อน
มูบมูบมูบ
บูบูบูวิ่งเข้าวงเพื่อนวิ่งเข้าวง ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เออผมก็โดน
สองคนสองคน สองคนกายสองคนร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
เออสวยสวย
เอ้าเฮ้ยอีกตัวหนึ่งใครเซอร์กายฆ่าสุดยอด
นี่ตายไป เออโดนไป
จู่ๆเขาก็วิ่งมาให้เรายิงอ่ะคุณกายงงปะ
เออเขาเพื่อหาคิวผมเนี่ย
เอ้ยกายมันไม่ใช่ตี้เดียวกันนี่ไอ้สองคนเนี้ยอ๋อผมเข้าใจแล้วคุณกายคือมันบวกกันอยู่แล้วเราเข้ามาแจมมันเว้ย
เออเขาคิว อืม
คือมันกำลังบวกกันแบบเมามันแล้วเราก็เข้ามาแจมพวกมันพอดีอ่ะคุณกายเป็นอะไรที่ perfect มาก
อืม เอลิแกนจริง
ใช่เอ้ยคุณกายตรงนี้มีคาตานะว่ะคุณสนใจไหม
ๆเออผมเล่นเคียวแล้วแหละแรง
อ๋อชอบเคียวใช่ไหมแปลว่าคุณนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคียวพอสมควรเลยนะ
เออ ใช่ เคียว
<laughs> ผมหมายถึงผู้ชายชอบถือเคียว
เฮ้ยไหนไหนถูกด้วย
เนี่ยเอ้ยคุณกายผมเจอรถว่ะเรามาขับรถเล่นกันซะหน่อย
อย่านะคุณอย่าคิดทำอะไรแปลกๆนะ <laughs>
<laughs> ไม่คุณกายผมไม่เคยคิด
เราจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะ ลบ
<laughs> คุณกายมาผมพร้อมละผมไปส่งคุณละ
โอ้โหนี่มัน
เหมือน
ซุปเปอร์คาร์
นี่คุณกายเอาตรงนะผมว่าชีวิตจริงอ่ะรถโดนระเบิดแล้วอะไฟออกขนาดเนี้ย
เออ
<laughs> มึงลากรอบสูงเกิน
แหวน
นี่เราไปซิ่งกันเถอะคุณกายคุณกายคุณกายออกนอกวงเวทเลยไหม
เออ ดิฟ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 
เฮ้ยกายวงบีบวงบีบวงบีบ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
วงบีบวงบีบนี่
เอาอีกแล้วอย่านะ
กายคิดเหมือนกูไหมไฟออกตูดอะเหมือนรถมันจะแรงนะแต่แบบทำไมรู้สึกมันช้ายังไงไม่รู้อะ
อืม
เอ้ากายเพื่อน
เฮ้ยติด
ซุปเปอร์คาร์ติด
เอ้ยลงนะ
เฮ้ยรถติดลมกายออกไม่ได้จริงเฮ้ย ลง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 
อ้าวรถเปลี่ยนสีเลยพอลงปุ๊บ
โอ้ รถไม่มีคุณภาพอ่ะคุณกายโอ้แย่ว่ะแย่ว่ะเฮ้ยนี่ไงกายของเล่นใหม่เรา นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ของเล่นใหม่เราไอตัวนี้ผมจำได้ผมเคยเล่นอ่ะมันจะแบบมันจะดีดเราแบบไปไกลๆเว้ยคุณกาย
วะ
เดี๋ยวผมต้องดูก่อนมันหันไปมุมไหน
เฮ้ย เครื่องดีด
ใช่ใช่นี่ไงใช้ได้ด้วยคุณกายโอ้ไปธรรมดา Jesus Christ เดี๋ยวผมลองใช้ก่อนนะคุณกายเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
คุณกายเปิดหันไปในวงนะคุณกายหันไปในวงคุณกาย
เอา
แล้วหันหน้าจอขึ้นสูงๆคุณกาย
เฮ้ยเดี๋ยวไปละ
มันจะดีดมาเดี๋ยวผมตามคุณไป
เฮ้ย
สักวันตรงนี้กันไป
โอ้ ไปเลยฮะ
มาแล้วครับคุณกายชิว
แอ ว
เฮ้ยกายตรงนี้มี
เยี่ยม
airdrop ด้วยว่ะเพื่อน กายครับ
เยี่ยมมากตัวนี้
มันเงียบมากเอ้ยกายเหลืออยู่2ตี้ เหลือตี้เรากับตี้มัน2คน
เอาแล้ว
เอาแล้วว่ะกายเอาแล้วว่ะเกมลุ้นว่ะเกมลุ้นว่ะคุณกายมี ice wall ไหมฮะ
ผมไม่มีนะ
เฮ้ยผมมีอยู่อันเดียวอ่ะคุณกายคือพวกเราแม่งเป็นสายที่แบบไม่ค่อยถือ
เออ
ice wall กันด้วย <laughs> กายเพื่อน
ไม่เน้นอัตลักษณ์
วงมาละ อ๋อไม่เน้นอัตลักษณ์ใช่ไหมกายเพื่อนวงมาละมาเปิดตำแหน่งเราต้องเปิดตำแหน่งแล้วเพื่อน
นะ
เฮ้ยผมอยู่ในวงแล้วนะผมอยู่ในวงแล้วนะระวังหลังไว้นะคุณกายผมว่ามันต้องมาอ้อมเราจากด้านหลังแน่นอน เฮ้ยคุณอยู่ตรงนั้นไว้นะคุณอยู่มุมนั้นไว้นะเดี๋ยวผมอยู่มุมนี้เอ้ย
โอเคคนละเสาคนละเสา
ผมอยู่นอกวงเอ้ยผมเห็นมาผมเห็นมาคุณกายมันอยู่อีกฝั่งนึงมันอยู่อีกฝั่งนึงมันอยู่อีกฝั่งนึงมันหลบหลังต้นไม้อยู่ตอนนี้ผมเห็นมันแล้วผมเห็นมันเยอะ
เฮ้ยอะไร โอเค
เนี่ยมันกำลังวิ่งมาคุณกายมันกำลังวิ่งมา
เออผมเจอแล้ว
มันจะวิ่งมันกำลังจะวิ่งมาเนี่ยมันแปลงร่างเป็นเอ้ยมันวางไอ้วอลมันไอ้วอลมันไอ้วอล
ให้ผมยิงเลยไหมเฮ้ยมันไอ้วอ เวละเวละเวละ
สวยวะกายมาเจองานหนักว่ะเราแม่งไม่มีไอวอลด้วย
โอ้ เออเอาไงดีวะ
เอ้ย
อ้อมไหมผมให้ผมอ้อมไหม
ผมว่า คุณอ้อมได้นะเดี๋ยวผมวิ่งล่อตีนให้เดี๋ยวผมวิ่งล่อตีนให้ เอ้ยมันยิงผมว่ามันยิงผมว่าเอ้ยกายอย่าพึ่งกายอย่าพึ่ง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 กายอย่าพึ่งกายอย่าพึ่ง
เอาละเอาละ เฮ้ย
กายอย่าพึ่งกายอย่าพึ่ง
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บเจ็บมันเจ็บ
เจ้าไว้เหรอเจ้าไว้เหรอได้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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงไปเกือบตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันลูกซองกาย
เฮ้ยมันหลังมาหลังหลัง
กายกายกายมันลูกซอง
หลังโน่นโน่นมัน
เรียบร้อย
เอาเร็วเร็วเร็วเลยเอาเลยสวย
กายเอ้ยที่หนึ่งกายโอ้โอ้ Jesus Christ คุณกายผมชุบคุณไม่ได้
ย่า อุ้ย โอ้ย
คุณกายเอาลูก
ผมยิงมันไปหลายนัดมากนะมันยิงหัวผมทีเดียวน็อกเลย
มันเมื่อกี้ผมเห็นมันใช้ลูกซองครับคุณกายลูกซองเกมนี้คือแบบแรงแบบ OP ไปอ่ะ
โอ้โหทอมสันตั้งหลายนัดมันไม่ตายเนี่ย
<laughs> ทอมสันถ้าจะยิงมันต้องยิงอัดหัวครับคุณกายถ้ายิงแบบอัดตัวนี่คือแบบมันจะแบบเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ฮะคือมันต้องรัวเป็นชุดไปครับกว่าจะตาย
หมอ
พี่กายผมเวล 34ว่ะผมเวล
เดี๋ยวนะ
up โอ้ Jesus ผมได้กางเกงมาด้วยอ่ะกางเกงโอเคครับวันนี้ผมก็มาเล่นปั่นป่วนกับคุณกายเฉยๆนะฮะคุณกายอยากจะฝากช่องไหมฮะ
นี่โอ้โห ยิงไกลเหรอ ก็นั่นแหละช่องไคเซอร์นะฮะอย่าลืมมีติดตามด้วยเออ
ใช่ฮะ <laughs> โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคกับคุณไคเซอร์กายก็ต้องขอจากเพียงแค่นี้ผมก็มาเล่นให้ดูขำๆเฉยๆนะครับกับเกมฟรีอะไรนะคุณกาย
ผมไม่ขำ
โอ้โหพอผมพูดชื่อเกมคุณไคเซอร์ถึงกับไม่พูดโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปครับผมบ๊ายบาย